ครับกินเที่ยวกับบังอีกแล้วนะครับวันนี้ก็พามาอีกที่หนึ่งนะครับ ชัยนาทนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าสถานที่ที่ว่าเขา ต้นกำเนิดแม่น้ำท่าจีนนี่ คือบริเวณนี้นะครับ เขาก็ได้ทำ สะพานข้ามไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนู้นว่าสวยหรือเปล่านะครับ นี่ก็อีกที่หนึ่งครับที่คือที่เที่ยวนะครับ ใครที่ ว่างจากการทำงานก็แวะมาได้นะครับบรรยากาศดีครับวัดนี้ร่มรื่นนะครับ ผมก็พาไปดูแต่สิ่งที่สวยๆงามๆเหมือนสไตล์ผมนะครับ ดูแม่น้ำ แม่น้ำใหญ่นะครับเนี่ยมองไปนะ มีเรือเก็บขยะของกรมเจ้าท่านะครับ วัดก็สวยนะครับเนี่ยถ้ามองไปอย่างนี้ข้างหลังก็เห็นภูเขาเลยนะครับเนี่ยวัด เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ พาครอบครัวมาปิดทองไหว้พระทำบุญนะครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับผมก็มาทำบุญนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับนี่เราก็ข้ามฝั่งมาแล้วนะครับว่า จะพาเพื่อนดูนะว่าด้านหน้าของเรานี่ เมื่อกี้เราก็เข้าไปอีกวัดหนึ่งครับวัด มีบันไดอยู่ห้าร้อยหกสิบขั้นเลยครับก่อนที่จะถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยครับ นู่นนะครับท่านเห็นบันไดลิบๆเนี่ยนะครับ มีอยู่ห้าร้อยหกสิบขั้นนะเมื่อกี้วัดที่ผมเข้าไปนะครับ นี่อีกที่หนึ่งนะครับเนี่ยท่านมาชมธรรมชาติสวยๆงามๆนะครับเนี่ย เมื่อกี้เราได้ถ่ายไปแล้วนะครับว่า นี่คือรอบๆนะครับ เย็นๆก็จะมีคนออกมาเดินแล้วมาออกกำลังกายกันครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่อื่นอีกนะครับวันนี้กินเที่ยวกับบังก็ได้พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับผมก็พูดเหมือนเดิมนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูแต่ที่สวยๆแต่ตอนนี้เราจะพัก กินข้าวกันหน่อยนะครับว่า เราเดินทางกันมาจากกรุงเทพนะครับนี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับ มองไปด้านหลังก็เป็น ธรรมชาติ ที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มี ต้นไม้เหมาะกับการที่มาจอดทานข้าวกันนะครับนี่เป็นที่โล่งนะครับ มีนก อากาศดีครับร่มรื่นดีครับ เดี๋ยวผมขอตัวทานข้าวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สวยๆนะครับ